สวัสดีครับสมาชิกทุกท่าน วันนี้พ่อใหญ่มหานำเอาพระสมเด็จวัดระฆังเป็นพระในยุคกลางนะช่วงต้นของยุคกลางเป็นบล็อกพิมพ์ของช่างหลวงสิทธิ์นะ ที่พ่อใหญ่มหาบอกว่าช่วงต้นของยุคกลาง ไม่งงใช่ไหมครับถ้าหากว่าใครงงนี่ก็ ขออนุญาตย้อน เข้าไป search ดูได้ในช่องมหาส่องพระบ้านนะพ่อใหญ่มหาได้กล่าวไว้โดยละเอียดแล้วนะ แบ่งเป็น3ยุคนะยุคต้นยุคกลางยุคปลาย ยุคต้นก็ปีพ.ศ. 2400อันนี้คือเขาแบ่งเป็นยุคเขานับเป็นพ.ศ.นะจะถูกจะผิดหรือยังไงเนี่ย ไม่มีใครเกิดทันอย่างว่านะแต่ว่าพ่อใหญ่มหาก็พูดตามครูบาอาจารย์ตามหลักฐานนะ ถ้าหากว่าเขาแบ่งเป็นช่วงนี่ ถ้าใครมาบอกว่ายุคต้นยุคกลางยุคปลายเขาจะต้องนึกทันทีว่าในแต่ละยุค แบ่งเป็นกี่ช่วงนะอย่างยุคต้นเนี่ย 2,350 ถึง 2,390 นี่คือเป็นยุคต้นนะเพื่อนสมาชิกพอมายุคกลางเนี่ย 2,391 ถึง 2,408 นี่คือยุคกลาง ยุคปลายก็ 2,409 ถึง 2,415 นี่คือยุคปลาย เพราะว่าเจ้าพระคุณสมเด็จท่านมามรณภาพในวันที่ 19 มิถุนายน 2415 นะ ทีนี้อันนี้คือเป็นยุค นะพอมาช่วงในแต่ละยุคแบ่งเป็น3ช่วงอีกนะ ยุคต้น ช่วงต้นของยุคต้นช่วงกลางของยุคต้นช่วงปลายของยุคต้นเห็นไหมเพื่อนสมาชิกพอมายุคกลางก็ช่วงต้นของยุคกลางช่วง กลางของยุคกลางช่วงปลายของยุคกลางพอมาในยุคปลายก็ ช่วงต้นของยุคปลายช่วงกลางของยุคปลายช่วงปลายของยุคปลายเห็นไหมครับ ถ้าหากว่าเรามาบอกว่า ช่วงต้นของยุคกลางนี่ช่างหลวงมาแล้วนะ หลวงวิจิตรหลวงวิจารณ์หลวงวิจิตรเนี่ยนะมาแล้วแต่องค์นี้เป็นบล็อกพิมพ์ของหลวง สิทธิ์นะแล้วทีนี้ดูเนื้อทำไมเป็นอย่างนี้เนี่ยกังขากันหลายคน สงสัยกันหลายท่านนะ ปล่อยวางกันไปก็เยอะนะเมื่อมาเจอเนื้ออย่างนี้ แต่พอเรามา แยกออกเป็นยุคเป็นช่วงดังที่พ่อใหญ่มหากล่าวมาน้อยคนจะได้เห็นจะได้จับพระองค์นี้นะ นี่คือด้านหน้าเป็นอย่างนี้คือแตกหมดแล้วนะ ยางจิกยางลังยางนายางโมกป่านะก่อนที่น้ำมันตังอิ้วจะมาน้ำผึ้งน้ำอ้อยน้ำตาล ลัก ดำชาติแดง น้ำอ้อยเคี่ยวนี่มาทีหลัง แต่ว่าในยุคแรกๆเลยเนี่ย เจ้าพระคุณสมเด็จที่ท่าน บอกหรือว่าพวกเราเชื่อกันที่พวกเราศึกษามาก็คือยุคต้นเนี่ยแตกหักชำรุดได้ง่ายถูกต้องไหมครับ แตกหัก ชำรุดได้ง่ายหรือลองผิดลองถูกมาก็เยอะดังที่พวกเราทราบนะ คือทำเสร็จต้องเอาไปแช่ต้องเอาเรียกว่า ยางจิกยางลังยางนายางโมกป่านะยางโมกป่าเลยนะเอา มาใส่ เคลือบพระไม่ให้พระแตกหักชำรุดนะเนี่ยขนาดนั้นเลยนะเพื่อนสมาชิกนี่คือด้านหน้านะ นี่คือด้านข้างนี่คือด้านหลัง ยิ่งเรามาดูลักดำเห็นไหมครับลักดำแบบดังแบบโบราณนะเขาจะไม่มันวาวใสเหมือนปัจจุบันนะ เขาจะออกเป็นแบบเนี่ย เป็นหลุมเป็นบ่อออกมาอย่างเงี้ยนะ ให้เพื่อนสมาชิกเห็น เดี๋ยวเราไปดูกันพ่อใหญ่มหาจะให้ดูช้าๆนะ ว่าเรามาเจอพระอย่างเงี้ยทำไม สายอนุรักษ์เนี่ยเขาจึงไม่วางเขาจึงไม่ปล่อยนะเขาจึงหยิบสัมผัสจับเลย นะเดี๋ยวพ่อใหญ่มหาจะให้ดูนะครับ ดูแล้วก็งดดราม่านะเอาเป็นว่าท่านสายพาณิชย์ท่านก็ ไม่ชอบใจก็ผ่านนะ ถ้าหากว่า ท่านกลุ่มอนุรักษ์ท่านเห็นท่านชอบใจท่านก็พิจารณาตริตรองให้ถ้วนถี่นะ เพื่อความสบายใจเพื่อความเป็นกัลยาณมิตร ของกันและกันนะ เนี่ยเพื่อนสมาชิกดูเนื้อเห็นไหมครับ เนี่ยคือเนื้อพระอุระท่านนี่โดน เรียกว่า ก็เป็นช่วงต้นเนาะช่วงต้นของยุคกลางก็โอ้160 ปีแล้วนะ เรายังเห็นก้อนเนี่ยเห็นไหมครับเม็ดพระธาตุฝังอยู่ในเนื้อพระนะ ก้อนนี้แล้วถ้าเราไม่เห็นเนื้อที่หลุดออกเนี่ยเราจะไม่เห็นก้อนเม็ดพระธาตุนี้เลยนะเพื่อนสมาชิก จะไม่เห็นนะเนี่ยอย่างเงี้ย เราจะเห็นเม็ดพระธาตุเม็ดแดงเม็ดดำฝังอยู่ด้านในเนี่ย คือเนื้อถ้าหลุดออกไป ถ้าเนื้อไม่หลุดออกไปเราจะไม่เห็นนะเดี๋ยวจะให้ดูใกล้ๆเลยนะเพื่อนสมาชิก เราจะไม่เห็นเนื้อพวกนี้นะท่านถ้าหากว่าท่านไม่หลุดออกไป เห็นไหมครับ อย่างเงี้ย ฝังอยู่ในเนื้อพระนะเท่ากับเม็ดถั่วเขียวเลยนะ เห็นไหมครับนี่2 เม็ดแล้วนะใหญ่มากนะ ท่านฝังอยู่ในเนื้อพระเลยนะ แล้วเรา มาดูพระพักตร์เห็นไหมครับ เนี่ยพระพักตร์เนื้อก็หลุด พอเนื้อหลุดเราก็จะเห็นปูน เปลือกหอย เนี่ย เขาก็จะออกแบบดำคล้ำอย่างนี้แหละครับ เป็นร้อยปีเนาะเนี่ยเราจะเห็นยางโมกป่า ยางจิกยางลังยางนายางโมกป่านะเนี่ย สมัยก่อนเราเอาไม้ไผ่ มาสานเป็นขันเป็น กระมัง แล้วก็เอายางจิกยางลังยางโมกป่านะยางชันเรือเนี่ยไปเคลือบไปติด เรียกว่าตะกร้าไม้สานนะเพื่อไม่ให้เอาไปตักน้ำได้นะเพื่อนสมาชิกสมัยก่อน เอาไม้ไผ่มาสานแล้วก็เอายางชันเรือ ยางจิกยางลังยางนายางโมกป่าเนี่ยไปติดไปอุดรูเนี่ย ตักน้ำได้เลยนะ เนี่ยดูนี่คือปูนเปลือกหอยก็จะอย่างนี้เลยนะสีนี่เลย เพื่อนสมาชิกท่านใดมีพระสมเด็จหลายท่านก็ ของคนดังอะนะพระสมเด็จของคนดังเขาก็จะดูเนื้อนะเขาก็จะดูเนื้ออย่างนี้เลยนะเพื่อนสมาชิก เสียดายองค์นี้มาเป็นองค์หลวงศิษย์นะ <laughs> พ่อใหญ่มหาก็นึกคิดอยู่ในใจอยู่เหมือนกันนะ ถ้าองค์นี้เป็นองค์ของหลวงวิจารณ์นะ ด้านหลังอันนี้ด้านหลังถ้าด้านหลังไม่ได้เป็นหลังวิเสนียดอย่างเงี้ยโอ้โหจบเลยนะ ตลาดต้องการนะแต่เผอิญว่า เป็นพิมพ์ของหลวงศิษย์หลังก็เป็นหลังวิเสนียดดูหลังวิเสนียดนะ ให้ดูด้านหลังก่อนเลยนะ ในพลิกด้านหลังก็ดูด้านหลังไปเลยนะเนี่ย เห็นไหม แต่ว่าพ่อใหญ่มหาเรียกหลังอย่างนี้ว่าหลังเสี้ยนไม้นะ หลังเสี้ยนไม้แต่ว่า ครูบาอาจารย์ท่านพระเรียกว่าหลังหวีเสนียด ความงาม เพื่อนสมาชิกดู เราจะเห็น ลักดำไงไหม พองยุบแยกแตกเงี้ยเพื่อนสมาชิก เนี่ยพองยุบแยกแตก ลักดำต้องเป็นลักอย่างนี้นะคือจะไม่มันวาวจะไม่ใสต้องลักดำๆมีรอยพองมีรอยยุบอย่างเงี้ย เดี๋ยว ถัดจาก คลิปนี้ไปพ่อใหญ่มหาจะเอาพระที่มีลงลักดำ แบบโบราณมาให้ดูอีกสักองค์หนึ่งนะ รอติดตามชมนะครับ ท่านใดมาเจอคลิปนี้เดี๋ยวพ่อใหญ่มหาจะ นำคลิปต่อไปมาลงให้เพื่อนดูอีกว่า ลักดำลักโบราณต้องอย่างนี้นะเห็นไหมเพื่อนสมาชิกเขาจะไม่ คือเขาจะไม่มันวาวเขาจะไม่ใสเขาก็จะเป็น ตะขุกตะขะ เป็นหลุมเป็นบ่ออย่างนี้นะ นี่ก็ปูนเปลือกหอยนะ เนี่ยความงาม นี่คือด้านหลังนะ ดูด้านหน้าอีกรอบหนึ่งนะ เมื่อกี้ให้ดูด้านหน้าแล้วพลิกไปด้านหลังก่อนให้ดูด้านหน้าเพื่อนสมาชิกดู เห็นไหมครับเราจะเห็น พอเนื้อหลุดเนื้อเปิดออกเนี่ย เราจะเห็นเป็นเม็ดพระธาตุเนี่ยฝังอยู่เนื้อด้านในเห็นไหมครับ เนี่ย เม็ดพระธาตุนะครับนี่โอ้โหแบบ ใสเป็นหินอ่ะ แล้วเนื้อเขานี้เนี่ยเนื้อปูนเปลือกหอยก็จะเป็นอย่างนี้นะเนื้อปูนเปลือกหอยโบราณ เนี่ยเพื่อนสมาชิกดู เม็ดเทาเขานะ เนี่ย ฐานสิงเนี่ย หลุดออกไปเนื้อตรงเนี้ย เราจะเห็นเม็ดเทาเม็ดก้อนกรวดติดอยู่ด้านใน เห็นไหมครับเนี่ย งาม โอ้โหแบบ คลาสสิกมากเนี่ยเพื่อนสมาชิกดู เม็ดนี้นะ ดูเม็ดนี้เห็นไหมครับโอ้โหงามมากเลยนะ คลาสสิก ปูนเปลือกหอยเป็นร้อยปีนี่ เพื่อนสมาชิกลองคิดดูว่า วัตถุโบราณหนึ่งชิ้นเป็นร้อยปีเนี่ยเขาจะงามประมาณไหนนะ เขาจะงามประมาณไหนเขาจะเป็น แบบใดนะ ยางจิกยางลังยางนายางโมกป่าเคลือบไว้เห็นไหมเพื่อนสมาชิก เพื่อไม่ให้พระแตกหักชำรุดได้ง่าย เดี๋ยวให้เพื่อนๆได้ดู ด้านข้างนะ เมื่อเพื่อนสมาชิกดูด้านหน้าดูด้านหลังยังไงด้านข้างต้องอย่างนั้นเราเห็นเนี่ยครับยางโมกป่ายางชันเรือเห็นไหมเพื่อนสมาชิก เนี่ยแล้วเราก็จะเห็นบ่อน้ำตาเห็นไหมครับ เป็นรูโบเข้าไปเลยนะเพื่อนสมาชิก เนี่ยรูโบเข้าไปเลยนะแล้วก็ ปากที่เขาโบเข้าไปก็จะคมเห็นไหมคมกริบเลยนะ เหมือนปากถ้ำอะนะ คมเหมือนปากถ้ำเลย งามมากเลยนะ ยิ่งดูยิ่ง คลาสสิก เราเห็น เม็ดนี้นะ เรียกว่าดินหลักเมืองนะเพื่อนสมาชิกในสีฟ้านะดินหลักเมือง เนี่ย บ่อน้ำตายไหมครับขอก็จะคมกริบเลยนะ เราดูด้านข้างมุมด้านบนนะ ดูเนื้อนะเพื่อนสมาชิกเนี่ยปูนเปลือกหอยก็จะสีวันนะอย่างนี้นะครับ เป็นร้อยปีนะวัตถุโบราณเนี่ย เห็นไหมครับ ความเก่าเขาเนี่ย ถ้าเป็น กลุ่มพาณิชย์เขาเนี่ย เขาก็จะอีกแบบหนึ่งนะอันนั้นเราเข้าใจเขานะ เขาซื้อมาจมเขาก็ไม่ซื้อนะเพื่อนสมาชิกมันก็เป็นธุรกิจนี่แหละครับ ซื้อมาจมใครก็จะไปซื้อซื้อมาขายได้ซื้อมาปล่อยได้เขาก็ต้องซื้อแล้วซื้อมาขายไปขาดทุนก็เขาไม่ซื้อถูกต้องไหมครับ เขาซื้อมาแพงจะให้เขาขายขาดทุนเขาไม่ขาย นั่นแหละ นะดังนั้นคนที่ขายพระ ปลอมพระเลียนแบบพระเจพระฝีมือให้เขาเนี่ย เขาก็จะไปตรวจนะไปตรวจ เจอเครื่องมือวิทยาศาสตร์ปัจจุบันนี้ครบ พิสูจน์ได้ จึงมีการคืนพระกันมากมายฟ้องร้องกันอยู่เห็นไหมเพื่อนสมาชิกแต่เขาไม่มาลงคลิปนะแต่เวลาซื้อกัน10 ล้านนี่โอ้โหลงคลิปนะลงคลิปนะ เป็นแสนเป็นล้านนี่ลงคลิปนะแต่เวลาก็คืนพระกันไม่มีใครเขาลงคลิปหรอกครับ มีเยอะด้วยนะ ดังนั้นเราอย่าไปตามเขาว่าโอ้โหพระแท้ต้องขายได้ พระแท้ขายไม่ได้เยอะมากเลยนะเพื่อนสมาชิกมีเยอะมากพระแท้ขายไม่ได้หรอกเขาไม่ซื้อเขาไม่งาม ไม่สนใจไม่ใส่ใจเพราะเขาคิดว่า คือเขาไม่ได้มีศรัทธามากมายเหมือนพวกเรานะเขาก็เป็นพ่อค้าหนึ่งคน ซื้อมาถูกต้องขายแพงเขาจึงอยู่ได้เนี่ยเพื่อนสมาชิกเห็นนี่ไหมครับ เห็นบ่อน้ำตาไหมครับเนี่ยคมมากเลยนะเนี่ย ก้อนมวลสารเขายุบลงไปเนี่ยเราก็เห็นเนื้อเขาจะคมกริบเลยนะอย่างเงี้ย พระแท้ต้องมาอย่างนี้นะ เพื่อนสมาชิกดูองค์นี้แล้วเป็นไงบ้างครับ ถูกอกถูกใจฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้พ่อใหญ่มหาช่องส่องพระบ้านด้วยนะครับ ขอบคุณครับ